3 ลัคนาราศีที่ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนคอยเกื้อหนุนในเรื่องของการงาน ลัคนาราศีแรกคือ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษที่ช่วงนี้ใครที่เคยต้องอดทนหรือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเกี่ยวเรื่องของการงาน ความอดทนของคุณนั้นจะได้ปรากฏผลให้กับเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ จะคอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานในช่วงนี้เป็นอย่างมาก ลัคนาราศีที่ 2 คือชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้จะมีคนข้างกาย หรือจะมีคนในครอบครัวแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ จะให้คอยให้ความรักให้ความเอ็นดู เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างมาก รวมทั้งให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี จะทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วง และเป็นที่ชื่นชอบของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก ลัคนาราศีที่ 3 คือชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของการงาน เพราะมีคนคอยสนับสนุนทำให้งานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ และคุณก็ได้เตรียมตัวเฉลิมฉลองกับความสำเร็จนั้นได้เลยในช่วงเวลานี้